Hi, I'm Rosie.
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนั้นเป็นรายได้สำคัญนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะครับ ในช่วงหลังวิกฤตโควิดนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ ทำหน้าที่โปรโมทนะครับในการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ชักชวนให้คนต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวใช้จ่ายในประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่นะครับ Write Your New Chapter นะครับ ก็คือชวนสร้างสรรค์ประสบการณ์ท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ให้ใช้ประสบการณ์การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ไปสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ดีนะครับ โดยนำเสนอประสบการณ์ท่องเที่ยวนะครับ ผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของธรรมชาตินะครับ ความรักแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้ tourist นะครับ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยยกระดับ การท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยให้เป็น World Class Destination นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะ ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ที่จะเข้ามา ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ได้นำเอาแนวคิดต่างๆนะครับ เข้ามาไว้ใน การโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ชูเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักในระดับโลกนะครับ ผ่านภาพยนตร์ที่เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่น ภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ 007 นะครับ ที่ใช้ บริเวณเขาตะปูจังหวัดพังงานะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Lost in Thailand ครับ ที่ถ่ายทำในปี 2555 นะครับ ถ่ายทำในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่อง The Beach นะครับ ที่นำแสดงโดย Leonardo DiCaprio นะครับ ซึ่งถ่ายทำที่อ่าวมาหยาบนเกาะพีพีเลจังหวัดกระบี่นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้สร้างขึ้นมานะครับ ให้รับรู้ถึงความสวยงามที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ชมทั่วโลกนะครับ ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย นะครับ แล้วก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มีความยาวประมาณ 4 นาทีนะครับ แล้วก็ผลิตโดยบริษัท BBDO กรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นฝีมือการกำกับของคุณณัฐดนัยป้อมบ้านต้านะครับ ผู้กำกับของบริษัท Unbox Now จำกัดนะครับ ซึ่งจะพาไปสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวนะครับ ทั้งหมดเป็น 3 chapter ด้วยกันนะครับ อันแรกก็เป็นเรื่องของ Amazing New Chapter of Nature นะครับ ซึ่งฉายภาพครอบครัวชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวทะเลไทยนะครับ ก่อนพบเจอกับการกลับมาของธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เรื่องที่2นะครับเป็น Amazing New Chapter of Love ครับ หรือเป็นเรื่องของความรักสุดคลาสสิกของวัยเก่านะครับ ในเส้นทางท่องเที่ยวสุดโรแมนติกของประเทศไทยนะครับ ที่จะช่วยเติมเต็มช่องว่างให้นะครับ พร้อมกับความรักที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะครับเป็น Amazing New Chapter of Self Discovery นะครับ ชวนออกตามล่าหาตัวคุณนะครับ ในภาพยนตร์แบบไซไฟท่องโลก Metaverse นะครับ ที่น่าค้นหาและก็สร้างแรงบันดาลใจแบบไม่รู้จบนะครับ โดยทั้ง3 chapter เนี่ยนะครับ ช่วยสะท้อนเรื่องราวของเสน่ห์การท่องเที่ยวไทยนะครับ ในมุมมองที่หลากหลายแปลกใหม่ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาค้นหาตัวตนตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวในมิติใหม่ๆนะครับ ที่น่าประทับใจนะครับ การออกแบบเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็เน้นในเรื่องของนักแสดงนะครับ ที่จะใช้การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เพื่อสร้างแบบฉบับของตัวเองนะครับ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆเนี่ยนะครับ ไปให้ผู้คนทั่วโลกนะครับ
You should follow her.
ทั้งนี้นะครับ ททท.นะครับ วางแผนที่จะนำเสนอภาพยนตร์ชุดนี้นะครับ เพื่อเผยแพร่ในต่างประเทศนะครับ ผ่านช่องทางสื่อทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับ โดยเสนอภาพยนตร์โฆษณาในรูปแบบอื่นๆคู่กันไปด้วยนะครับ ทั้งสื่อแบบนอกบ้านนะครับ ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ในประเทศเกาหลีใต้ ท่าอากาศยานในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ช่องทางของสำนักงานททท.ทั้ง 29 แห่งทั่วโลกนะครับ เพื่อประกาศความพร้อมที่ประเทศไทยจะกลับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับ